สวัสดีจ้ายายมาอีกแล้วดูดวงให้เหมือนเดิมนะคะ คลิปนี้สำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะยายจะดูให้ช่วงเดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดนะว่าดวงท่านจะประมาณไหนเหมือนเดิมนะคะสุขภาพงานเงินความรักนะคะเพื่อนๆนะดูให้พอเป็นแนวทางเล็กน้อยจ้า นะคะยายชอบดูดวงศึกษาเรื่องดวงมาตั้งแต่สมัยเด็กๆวัยรุ่นแล้วพอมาทำ YouTube ยายก็มาดูให้เพื่อนๆนะคะพอเป็นแนวทางเล็กน้อยจ้าพูดผิดพูดถูกก็ขออภัยนะคะ จ้ายายเริ่มดูให้เลยจ้านะคะ จ้าท่านที่เข้ามาชมคลิปของยายชมคลิปเสร็จช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายด้วยนะคะยายจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปจ้า ยายเริ่มดูให้เลยนะคะ ยายก็ไม่ใช่เป็นคนมีความรู้มาจากไหนหรอกค่ะเรียนน้อยแต่ว่าชอบดูดวงก็เลยศึกษาเรื่องดวงมาแต่เด็กๆแต่สมัยวัยรุ่นแล้วมาทำ YouTube ก็เลยมาดูให้เพื่อนๆจ้ะ นะคะ สุขภาพดีจ้าท่านที่เกิดวันเสาร์นะ ดีใจด้วยจ้ะช่วงเดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดเรื่องสุขภาพไม่มีปัญหานะทั้งท่านหญิงท่านชายมีความสุขกายสบายใจดีจ้ะได้รับข่าวดีโปรดโปร่งนะคะดีใจด้วยนะคะท่านที่เกิดวันเสาร์ ทั้งท่านหญิงท่านชายได้รับข่าวดี มีความสุขกายสบายใจนะเรื่องสุขภาพ ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด แต่ว่าเรื่องงานนี่เยอะค่ะนะคะมีข่าวไม่ดีมี รายจ่ายมีเรื่องให้คิดอยู่นะเรื่อง เรื่องงานนี่งานหนักอยู่แต่ว่าสุขภาพเราก็ไหวนะ สุขภาพเราก็ปลอดโปร่งไหวอยู่สู้งานได้ ปัญหาเรื่องงานเยอะแยะอุปสรรคเข้ามานะคะ ให้เราคิดเราแก้โอ้งานหนักค่ะช่วงนี้ งาน เดี๋ยวอันนู้นเดี๋ยวอันนี้เหนื่อยเหนื่อยเรื่องงานแต่ว่าสุขภาพเราสู้ไหวอยู่นะคะ แต่งานนี่หนักมากนะท่านที่เกิดวันเสาร์ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด มีงานเข้ามาให้เราต้องคิดต้องแก้ต้องทำแบบ ไม่ได้ค่อยได้พักแต่สุขภาพเราเก่งมากช่วงนี้ <laughs> สุขภาพเราไหวอยู่นะคะ ท่านที่เกิดวันเสาร์ เรื่องเงินราคางานเยอะงานหนักนี่เงินดีไหมคะ ยายจะดูให้ จ้าเงินดีอยู่นะคะงานเยอะงานหนัก มีกำลังใจนะเรื่องเงินหมุนทัน นะคะ หมุนได้ นะคะมีเงินเข้ามานะคะงานหนักแต่ก็มีเงินเข้ามาให้เราได้ใช้ได้จ่ายหมุนคล่องอยู่นะ นะคะสู้นะคะ นะคะเรื่องเงินหมุนทันอยู่นะทำมาค้าขายก็หมุนคล่องอยู่นะคะท่านที่เกิดวันเสาร์ช่วงเดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ด งานอาจจะวุ่นวายงานเยอะนะแต่สุขภาพก็ไหวเงินก็มีเข้ามาให้ใช้ให้จ่ายหมุนคล่องหมุนทันนะคะไม่เดือดร้อนเรื่องเงินจ้า ประมาณนี้จ้ะท่านที่เกิดวันเสาร์นะ ความรักมีไหมคะความรัก ท่านที่เกิดวันเสาร์ ความรักก็ดีไม่มีปัญหานะท่านที่เกิดวันเสาร์ ปรึกษาหารือกันเข้าอกเข้าใจกันดีท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ ท่านที่มี ท่านที่เป็นผู้หญิงท่านที่ยังโสดก็มีผู้ชายมาชอบเยอะแยะเลยทั้งขาวอวบทั้งผิวสองสีอวบอวบวัยกลางๆคนนั่นแหละจ้ะไม่ไม่อายุไม่มากเท่าไหร่แต่ไม่น้อยเท่าไหร่ นะความรักท่านที่ยังโสดก็ท่านที่เป็นผู้หญิงจะมีผู้ชายมาชอบเยอะแยะเลยช่วงนี้นะความรักเราอยู่ในเกณฑ์ดีท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็ปรึกษาหารือพูดจาอะไรกันก็เข้าอกเข้าใจกัน ช่วยเหลือกันได้นะคะความรักอยู่ในเกณฑ์ดีนะช่วงนี้จ้ะ จ้ายายดีใจด้วยจ้ะประมาณนี้แหละจ้ะแต่ว่าจะงานหนักหน่อยนะสุขภาพเงินความรักดีแต่งานเนี่ยหนักหน่อยสู้ๆนะคะท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะช่วงเดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดจ้ะจ้ะท้ายนี้ยายก็ขออวยพรให้ท่านที่เกิดวันเสาร์หรือว่าทุกท่านทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงจ้าสาธุสาธุจ้า